สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเดินทางเนาะครับ ทางเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมต่องวดครับผม ปู่สายตัดนะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับ มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งเนาะครับท่านผู้ชมครับ จับคู่หลุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พามารับชมต่องวดนำกันครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ มาเบิ่งนำกันครับว่าปู่จะให้สูตรใดก่อน ให้ชุดใดก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับผม เข้าไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ หลังจากเมื่อวานฝนตกพี่น้องนะครับเนาะ ฝนตก บรรยากาศปลอดโปร่งพี่น้อง แดดคือเก่านะครับเนาะ อากาศร้อนนะครับผม จั่งเข้าไปหาปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ สาธุเด้อนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ยกมือท่วมหัวนำกันพี่น้อง ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนนะครับท่านผู้ชมครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับพี่น้อง ครับ เอาเข้าไปหาปู่นำกันครับ บรรยากาศกระแดด บรรยากาศปลอดโปร่งนะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ว่าปู่สายตัดนะครับเนาะ จะให้ชุดใดต่องวดพี่น้อง ครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม
เจริญพร
ครับ
ค่ะ สาธุ
งวดที่ผ่านมานะปู่เนาะ มาแต่เลขวิ่ง ครับ ชุดเด่นบนเด่น 3 พี่น้องนะครับเนาะ
น้ำฝนข่อยคือเก่าบ่
ดับล่างกระดับอยู่ กับอีกชุดหนึ่งนี่ครับ ปู่กะวิ่งบนวิ่ง 9 นะปู่เนาะ ครับ เขามาแต่เลขวิ่งอยู่พี่น้องนะครับผม เอามารับชม
เบิ่งงวดนี้จะ
ครับ
จะเข้าคู่เขาจะเข้าแต่เลข
จะให้สูตรใดปู่
สูตรโบราณ
สูตรโบราณ ปู่บอกเด้อพี่น้องเด้อครับ ปู่ว่าสูตรโบราณนี่ เข้างวดเว้นงวดบ่ปู่
เข้างวดเว้นงวด
เอาสูตรโบราณเนาะพี่น้องเนาะ
มาดูเป็นจังใด
ครับ
ลงยูทูบแล้วจะเดินบ่
จะเดินบ่มันบ่ปู่
อายยูทูบอยู่เด้
พอตาขึ้นเวทีแล้วมัน
เนี่ย
หลุดบ่ปู่
พอจะขึ้นเวทีแล้วชอบไปออดรอด
ครับ
วันที่เท่าใด 1
วันที่ 1 ครับปู่
มิยอ ขึ้นเวทีจะย่านเวทีบ่
ครับ
จะสู้หวยสัญจรได้บ่งวดนะ
เนาะปู่ หวยสัญจรผมว่าจะเบิ่นบ่ปู่
หวยสัญจรสารคาม
สารคามเนี่ย งวดนั้นปู่ งวดที่ไปสัญจรอยู่สารคาม งวดที่มันออก 999 997 งวดนั้น
ปีก่อนนะ
ปีนั้น แล้วก็ออกล่างออก 89
บ่แน่ดอก
เนาะปู่เนาะ หวยสัญจร
3 เนาะ
ครับผม
สูตรโบราณนะ
สูตรโบราณ 3 4 5 6 7 8 อันนี้ปู่เขียนสูตรให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่จะตัดให้หน่อยโตคือเก่า
ดับแล้ว
ดับตัวใดปู่ เด่น 5 บ่
ดับ 5
คือดับ 5 นะปู่
ดับ 5 บน
ผมคือมักแต่ 05 เนี่ย
มันดับแต่บน
ดับแต่บนมาปู่
บ่เกี่ยวกับล่าง เพราะว่าชุดนี้ ตัวนี้จะดับแต่บน บ่ได้เกี่ยวกับล่าง
ครับ
ดับบนแต่มาล่างได้นะครับปู่
งวดก่อนของข่อยยังดับ 3 ล่างเนาะ ก็ยัง
ครับ 3 ล่างมาบนนะปู่เนาะ
ตัวนี้มาบนมาล่างได้
แม่น งวดที่แล้วนี่ปู่ให้ดับ 3 ล่างท่านผู้ชมเนี่ย ดับ 3 แต่ว่าดับบนบ่อยู่ที่ปู่ ปู่ว่าดับ 0 <laughs> มาเด่นอยู่
มาเด่น ดับ 0 บ่อยู่
ครับผม แต่ว่าดับล่างดับอยู่พี่น้อง
ดับล่าง
จับคู่ปู่
จับคู่บ่นะ จับคู่บนก่อน จับคู่เลขเด่นก่อน
จับคู่เลขเด่นก่อนบ่ปู่ อันนี้เบิ่งสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปู่ได้ตัวเลขมาแต่ไสนี่ ปู่คำนวณให้เบิ่งพี่น้อง
คำนวณให้เบิ่งตรงนี้แหละ
คำนวณให้เบิ่งก่อน
คำนวณสดๆ เลย
แล้วปู่ก็จะตัดให้ว่าเหลือจักคู่จักคู่ กับเอฟซี
สูตรนี้มาจังซี่แหละ
ครับ ปู่เอฟซีลางเทื่อเบิ่งทันได้หมด ปู่กันเต็มหน้ากระดาษว่าซั่น
สูตรนี้มาจังซี่
อันนี้เป็นสูตรพี่น้อง
สอง ชุดนี้ก็ตัดเลย
ตัดเลยมาปู่ จับ 3 กับ 4 นั่นบ่ปู่
เหลือแต่ 4 หั่นเด้
ครับ เอานั่นเด้อปู่
บนเหลือแต่ 4 หั่นเด้ บนก็เหลือแค่นี้เด้
เหลือแต่ใดปู่
บนถ้าจะวิ่งก็วิ่ง 4
วิ่ง 4
วิ่ง 4 บน
ครับ
จะเหลือแค่บ่กี่คู่ได้ แต่ตัวนี้มันเป็นเด่นได้นะ
เด่นได้ป่ะครับ 39 นี่บ่ปู่
มันชนในนั้นนะ
ครับ มีหยังกับปู่ 39 บ่
มันเด่นตัวนี้ แต่ว่ารองไว้ตัวนี้
39 ก็ยังถือว่าดับชนเด่นอยู่บ่ปู่
ก็จะเหลืออยู่ 49
49
40
40
41
ครับ 49 40 41
42
ครับ
นี่คือบน บนมีอยู่แค่นี้แหละ
ครับ
เน้นตัวนี้ตัวเดียว
ครับ 39 นี่กันบ่ปู่
กัน
39 ตัวรอง
จะเน้นหลักสี่
หลัก 5 นี่บ่จับบ่ปู่ หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 เนี่ย
เอาไว้หลักล่าง จับอีกคู่หนึ่ง เอาไว้ชุดล่าง
ชุดล่าง
ไว้ชุดล่างนะ บ่แน่ แต่ว่าชุดนี้มันจะเอาไว้ชุดล่าง ล่าง 59 เขียน 59 เขียน 55 50
ครับ
51 52
ครับ
9 60 บ่ใส่แว่นตาก็เหลียวบ่เห็นตัวหนังสือปานใดเลยนะ โอ้ย ตาลายๆ เดี๋ยวนี้บ่ใส่แว่นตาบ่ได้เลย
ครับปู่
เลขมาสูงอยู่ใน ถ้าตามสูตร ยังมี <laughs> เหลือแค่นี้แหละ
ครับ ชุดล่างตัดปู่ ตัด 6
ตัด 6 จะเหลือ 7 ล่างให้เด่น 7 กับ 8
5 บ่เด่นบ่ปู่
กันไว้ เพราะสูตรล่างมันจะชนตัวนี้มา
ชน 8 เด้อปู่ บางสำนักบางอาจารย์นี่ 8 ดับล่างนะท่านผู้ชมเด้อ ครับ แต่ว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับเนาะ เป็นเพียงแต่ละอาจารย์
ของข่อยนี่ดับ 6
ของปู่ดับ 6 แต่ว่าของปู่เพิ่นเด่น 8 แต่ว่าที่บ่าวเฒ่าไปมาหลายเซียนพี่น้อง 8 ดับล่าง
แล้วก็บ่แน่ <laughs> เพราะว่าเป็นไปได้หมดเลข
แต่ว่าหลัก 5 ปู่บ่เด่นบ่ปู่ หลัก 5 หลัก 5 ล่างเนี่ย
หลัก 5 เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งหลายๆ ครับสูตร ดูหลายๆ สูตรเด้อ
ครับ เดี๋ยวให้ปู่คัดตัวเด่นให้พี่น้อง
เบิ่งได้หลาย
ชุดล่าง
ดูได้
79
79 89
กันเลขดัง
ครับ
หลัก 5 ถ้าซื้อ ซื้อแต่ล่างเด้อ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวกัน
59 บ่ปู่ ตัวกัน
กันหลัก 5 นี่แหละ
ครับ
กันแค่สองหางแค่นี้
59 50 เอาปู่คัดออกมานะครับ ตัวที่เด่น
เด่น
จะได้เขียนให้ FC เพิ่น 79 89
เลขเด่นมันหลายสูตร
ชุดนี้เด้อปู่ คันเด่น 7
บ่มัก <laughs> แต่ก็กันไว้ก็ได้
จับลงไปนำเด้อปู่
แต่ว่ากันไว้ เผื่อมันกันลื่นเนาะ
จะได้ตัดให้เพิ่น ตัดแล้วก็จะเหลืออยู่ 71 0 นี่บ่เอาบ่ปู่
บ่เอา
ครับ
เด่นสองคู่นี้
เด่นสองคู่กัน 59 50 บ่ปู่
กัน 59 50 นะ พิจารณาเบิ่ง
ครับ
นี่แค่นี้แหละเลขล่าง
ครับผม
มันดับบน 5 เลยต้องเอาไว้ล่าง
ครับปู่ เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะคัดให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับ เขียนให้ตัวใหญ่ๆ เด้อครับ เอฟซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ ปู่สายตัดพี่น้อง สูตรโบราณ ปู่ว่าเข้างวดเว้นงวดเดินดีพี่น้องนะครับเนาะ ปู่ว่าก็เดินดีนะครับ ปู่ให้ต่องวดสูตรนี้ บนวิ่ง 4 นะครับท่านผู้ชมครับ ปู่เขียนสูตรให้เบิ่งแล้วครับผม 40 41 42 49 ตัวกันก็อยู่ในสูตรอยู่ด้วยพี่น้องครับ กัน 39 นะครับเนาะ ครับ ปู่เน้นที่ 42 49 ชุดล่างนะครับเนาะ วิ่ง 7 กับ 8 นะครับเนาะ 79 71 72 89 81 82 เด่นที่ 79 89 ถ้า 5 มานะพี่น้องครับ กัน 59 กับ 50 เท่านั้นครับ ถ้าผู้ใดมักตัวกันนะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดมักเน้นๆ สองคู่ก็คือ 79 89 ชุดล่างนะครับผม ชุดบน 42 49 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าก็กันไว้นำปู่ว่ากลับตัวไว้นำ เน้นตรงๆ เลยนะปู่เนาะ เอาตรงๆ เลยแหละจะง่าย นี่คือสูตรปู่เขียนให้เบิ่งพี่น้อง ในชุดล่างนะครับเนาะ 3 นี่ปู่ตัดออก แต่ว่ายังเด่นอยู่พี่น้อง ปู่เอาหลัก 4 นะครับเนาะ ไอชุดบน อันนี้ชุดล่างที่ปู่คำนวณให้ กันก็คือแค่ 59 กับ 50 เด่น 7 กับ 8 แต่ว่า 70 80 นี่ปู่ตัดไป 6 นี่ดับล่างปู่ว่านะครับเนาะ ก็เหลือหลัก 7 79 71 72 89 81 82 กัน 59 50 5 บนปู่ว่า 5 ดับบน มาได้แค่ล่างนะครับนี่เนาะ ครับ กัน 59 50 แคปหน้าจอท่านผู้ชม ปู่สายตัดนะครับเนาะ สูตรโบราณ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ